สวัสดีครับ พบกันในช่อง จินตนาการความรู้นะครับ ช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ต่างๆมากมายทั่วทุกมุมโลกนะครับ เรื่องราวที่ข้าพเจ้าจะเล่าต่อไปนี้นั่นก็คือ เรื่องของคอนเทนต์ คอนเทนต์เป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดขายของ การสร้างตัวตน หรือว่า marketing อะไรก็ตามแต่นะครับ ส่วนมากเราจะเจอในแพลตฟอร์มทั้งหมด 4 แพลตฟอร์ม มีอะไรบ้าง Line OA Facebook IG และ TikTok การทำคอนเทนต์ในปัจจุบัน ยังคงเป็นหัวใจของการโฆษณาสินค้า และแบรนด์ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ ไม่ว่าจะนำเสนอรูปแบบใด แต่จะต้องอยู่บนองค์ประกอบสำคัญของเรื่องราวต่างๆ นั่นคือ คำนำ เนื้อเรื่อง บทสรุป เพื่อให้โดนใจผู้เสพสาร โดยไม่หลุดวัตถุประสงค์ในการทำ Content Marketing บนประสบการณ์อันดีของผู้อ่านจะได้รับนั้นก็คือ 1. ทำให้คนค้นหาได้ง่าย 2. อ่านสบายตา 3. เข้าใจได้ง่าย 4. กระตุ้นให้เกิดการลงมือทำ 5. เกิดการบอกต่อ 5 วิธีสร้างสรรค์คอนเทนต์ให้โดนใจกลุ่มเป้าหมาย จะมีอะไรบ้าง 1. เป็นคอนเทนต์ที่เสริมสร้างสังคมในด้านดี เช่น เนื้อหาข้อมูลกระตุ้นการตระหนักรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม การป้องกันตัวเองจากโรคระบาด การลดการใช้ขยะพลาสติก เสริมสร้าง attitude ในทางบวกให้แก่ผู้เสพสาร โดยไม่พาดพิงกล่าวร้ายใคร จะทำให้แบรนด์มีมูลค่ามากขึ้น เป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่แบรนด์ และทำให้เกิดคุณค่าฝังลึกผูกพันในใจของลูกค้านั่นเองนะครับ 2. สื่อสารได้อย่างชัดเจน ตรงประเด็น นำเสนอเรื่องราวต่างๆได้อย่างตรงประเด็น ชัดเจน สามารถระบุใจความสำคัญในสิ่งต่างๆที่เป็นข้อเท็จจริง มีแหล่งอ้างอิงเชื่อถือได้ รวมถึงแบรนด์นั้นเป็นแหล่งอ้างอิงได้เอง จะทำให้แบรนด์เกิดความน่าเชื่อถือ มีการบอกต่อแบบอ้างอิงที่มาสู่แบรนด์ได้ 3. มีความต่อเนื่องในการสื่อสาร การนำเสนอคอนเทนต์ที่ดี มีการอัปเดตข้อมูลต่อเนื่อง ทันสมัย ทันเหตุการณ์ ทำให้เกิดความเคลื่อนไหวในการสร้างภาพลักษณ์ให้แก่แบรนด์ด้านความทันสมัย มีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง พัฒนาไม่หยุดนิ่ง 4. ทำให้เกิดคุณค่าต่อแบรนด์และลูกค้า การนำเสนอคอนเทนต์ที่ให้ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์ เช่น ถ้าแบรนด์ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับประกันสุขภาพ การสร้างคอนเทนต์ที่ให้ความรู้ในด้านดูแลสุขภาพ รักษาอาการเจ็บป่วย จะเสริมภาพลักษณ์อันดี น่าจดจำให้แก่แบรนด์ได้ดีกว่าการพุ่งเป้านำเสนอแต่ตัวสินค้าเพียงอย่างเดียว 5. สร้างเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ด้วย Content Uniqueness เพราะเอกลักษณ์ในแบบที่ไม่ซ้ำใคร จะทำให้คนจดจำภาพลักษณ์ที่แบรนด์ต้องการสื่อสารออกไปได้กว่าการนำเสนอคอนเทนต์แบบตามกระแส นอกจากนี้ยังทำให้เกิดความต้องการขึ้นได้แบบ Uniqueness บนความใส่ใจความต้องการของลูกค้าที่อาจไม่ได้นำมาซึ่ง traffic ในจำนวนมากเหมือนคอนเทนต์ตามกระแส แต่จะเป็นสิ่งที่ผู้คนจดจำ จนกลายเป็นจุดแข็งของแบรนด์นั่นเอง